ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวลงเลย
มันอยู่ข้างเราเลยคิวแก เฮ้ยคิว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 
แตกละ
คิวคิวคิว
แม็กกูหมดไงไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะ
เฮ้ยผมโดน เฮ้ยคิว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 ล่างคิวล่างล่างล่างโดดเลยโดดเลยโดดเลย
ถึงไงแป๊บนึง
โดดยิง
โอ้โหพี่แตกว่ะ
ข้างกับเพื่อน
บ้านหลังคามาบ้านหลังคามา3ตัว
แลเยอะ
4ตัวนะ
ไอ้เหี้ยเลดันว่ะคิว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 เลดันคิว
เออเลดัน
ตายหนึ่ง
ไอ้คิวข้างบนคิวข้างบน แตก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 
เพื่อนไว้
อีกตัวนึงคิวอีกตัวนึง
หลังคามีพี่
ไอ้คิวฉีกเลยคิวฉีกเลย ดันไปด้านนู้นดันไปด้านนู้น โอ้ยมีโล่ด้วยเฮ้ยเอ้ยจบ
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวลงเลย
มันอยู่ข้างเราเลยคิวแก เฮ้ยคิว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 
แตกละ
คิวคิวคิว
แม็กกูหมดไงไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะ thank you เพื่อน
ได้
ตาย พี่เดียตาย
สวย
แรงดันโคตรเยอะ
แล้วดันมาหาผมคนนึงดันหาผมคนนึงเขียวอยู่หน้าผม กูตายจะเกี่ยวสามเส้น
ไก่ตาย
แล้วตบด้วย
เอ็มเดียหน้าผมเอ็มเดียหน้าอินดี้ ใครอยู่อินดี้มั้งเนี่ยบ้านเนี่ย
เอวิเดียเนี่ยมาพี่มา เอาเก็บไปเอวิเดียไปเนี่ย
หายเหรอปืนหายเหรอกล้อง
ไม่ทันกูหรอก
เอวิเดีย
เอาตายเลยเฮ้ยเอ้ย
ใครเก็บไปไหม
เกมโคตรแรงเลยคิวสวย
สวย
สวยสวยสวย
ใครโดนปืนไปวะ
เก็บวะ
ตรงไหน
คิวเก็บไปก่อนคิวเก็บไปก่อนแหละ
ฟากฝั่งนู้นเอาฟากฝั่งนู้นก่อน
แต่เพื่อน โอ้ยาเขาไม่ได้เหี้ยมันหลุด
คิวเลย
ปืนแดง
โอ้ย
โอเคมา
ปืนแดงอยู่ตรงกลางอ่ะปืนแดง
เฮ้ยยังไงวะ หน้าหลังเลย
หมดยัง
เอ็มเดียชาร์จ
ยังพี่มีตัว
แตก
เฮ้ยพี่หลัง
เพื่อนอะไรบ้าน
ฝีมืออย่างเทพอวตาร
กี่ตัวหมดยัง
หมดแล้วพี่ผมเดินหน้าหลังเลย
อะไรบ้านหลังคาอะไรบ้านหลังคา
ตังแตกไว้ดิ
กินเก็บพุ่งกดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพิ่งเกิดเนี่ยเพิ่งเกิด เกิด แต่ตรงไหนแต่ตรงไหน
กินมึงเลย
เอาแล้วใครเก็บอยู่เนี่ย อ๋อเจอแล้วคิวรีบมา
ขอนึงขอนึง
สวย แตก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 
สวย
พี่น้อยไปล้าง
ฮะ
ไอพี่อะไรบ้านหลังคามีนะหนู บ้านหลังคาอะไรเยอะบ้านหลังคาอะไรเยอะเอาเพื่อนตาย
บ้านหลังคา
คิวมาเก็บคิวรีบ
บ้านหลังคาเยอะเลย
กินเก็บบ้างเก็บบ้าง
แป๊บ
มาก่อนเร็วมาก่อนเร็ว
ได้เลย
ไอ้ซันซัน ข้างซัน
บ้านหลังคาอะไรเยอะมาก
ซันของซัน ซันของซันพี่ยัดตู้ไปแล้วนะ
โอเคพี่
บนตู้เซฟบนซัน
เอาพี่วางตู้
ไอ้เหี้ยแหลกโคตร แตกอยู่เลย
เยอะเลยอะไรเต็มเอ้ย น้องเต็มเลย เดี๋ยวแต่ว่าเต็มเลย
อะไรเยอะมากอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
ผมตายไปหนึ่งตัวเมื่อกี้ แล้วโดนอีกสองตัวเลย
เนี่ยซันเก็บแร่เพื่อนใช้ก่อนเนี่ยตรงเนี้ย
นะ
นะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้โหตายคาที่บอลพาส่งมาล่า
โอ้ยเหี้ยปวดแถบ
เอารวมหมด
แล้วเพื่อนว่าผมไอ้ไม่เกี่ยว
ยอดกล้วยทอด2 ถุง
เฮ้ยมีตัวเข้ามีตัวเข้า
น้อยน้อย
ว่า
งั้นกลับก่อนหมดแล้ว
พี่น้อยพี่น้อยพี่น้อยโดดเลยพี่ตรงนู้น
เดี๋ยวนี้ไม่ไปสัมมนา
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้ไปประชุมกับพวกผู้รับเหมานี้ทำคอนโด
อนุบาลหรือ
เดี๋ยวช่วยด้วยพี่น้อยช่วยด้วย
ว่าคุณนึกว่า
เจไปนะวันนี้เจอ
ตรงไหน
ตาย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  ของเพื่อนยังอยู่นะผมยังเก็บนะที่แตกแบบตรงบันไดอ่ะผมป้ออยู่
กิน
ครับผมกำลังไปเก็บครับ
ยิงหมดแล้วแตกไว้ปะ
เฮ้ยพี่พี่พี่หน้าคิมหน้าคิม เรียบร้อย
เอ้ยเป็นของผมของผม
เหรอ
มีตัวไก่เก็บอยู่เอ้าทำไมซัน
เอา
ไก่เก็บไปหมดเลย
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว ไก่อยู่ตัวนึงเนี่ยซันซันซัน
อยู่ไหนพี่
เนี่ยบันไดนะหมอบแล้วมันหมอบแล้ว แตก
เอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งว่าคุณนึกว่าเกมหมู
จัดจ้า
เอ้าพี่หลุดว่ะ
คิมใครเก็บมา
เออหลุดอ่ะ
เก็บไม่ได้
ในพี่น้อยอยู่ไหนวะ
พี่หลุดพี่หลุด
ไปแล้ว
ใครตายตรงบันได
มันดีดออกมาเลย
เพื่อนตายเพื่อนตายแล้วนี่